อ้าวสวัสดีทุกท่านนะครับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับผม วันนี้ก็มาพบกับอู่ป๋าเหลาเจริญทรัพย์เหมือนเดิมครับ มาดูความคืบหน้ากันหน่อยว่า อู่ป๋าเหลานี่ ทำรถเกี่ยวถึงไหนแล้วครับ หลังจากที่ เราลงมือมาได้สองวันนะครับเนาะลงมือได้สองวันครับ มามาชมกันหน่อย ก็วันนี้เอาหกล้อมาจอดข้างนอกครับ เอาเทรลเลอร์ไปจอด หลังในครับนี่ มาดูกันครับอู้ ป๋าเหลาได้เครื่องมาแล้วครับนี่ อีซู หก เอช นะครับคันนี้ เครื่องนี่เก่าญี่ปุ่นเลยครับ ใช้งานนิดเดียวนะครับนะ ก็ ถือว่า ซื้อมาได้ดีครับเครื่องนี้สวยมาก ถูกใจครับสวยเลย นะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อนิสสัน เอ็ม ดี เก้าสิบสองครับคันนี้ นิสสัน เอ็ม ดี เก้าสิบสอง เทอร์โบเอ่อ อะไรวะ โฮเซตครับ โฮเซตวอนโวหน้าวอนโวครับตัวนี้ เป็นตัวพิเศษหน่อยใบ billet ครับผมใบ billet แท้ นะครับนะ ก็ จะหนักจะเต็มครับเครื่องนี้ เครื่องนี้ผมซื้อเก่าญี่ปุ่นมาเหมือนกันครับตัวนี้ซื้อมาซื้อมาเองเลยแล้วก็ใช้งานได้ สี่ปีแล้วครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าสี่ปีอีสานเนี่ย เท่ากับสี่เดือนนะครับเพราะว่าผมเกี่ยวข้าวแค่หนึ่งปีเกี่ยวยี่สิบวันครับ ก็เท่ากับว่า เกี่ยวแค่ไม่กี่วันแล้วก็หลังจากนั้นก็จอดข้ามปีครับนี่แต่ว่าเครื่องมันก็เลยยังสวยครับนี่ เครื่องยังเดิมๆทุกอย่างครับ แค่ติดเทอร์โบครับดูเครื่อง น็อตรวมบ่โอ้โมแมน ไม่ครับ สภาพนี่โอเคเลยนะ ดู ดูปั๊มดูอะไรก็แห้งอยู่ เดิมๆครับ ตัวนี้ตัวนี้น่าอยู่ประมาณ เอ่อราคาเชียงกงนะประมาณแสนห้าแสนห้าแสนหกนี่ไม่มีของนะครับไม่มีของ บอกเลย นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็น หกเอช ตัวนี้ก็อยู่ประมาณแสนห้าแสนหกเหมือนกันครับราคา หกเอชนี่ สิบสองวาล์วครับตัวนี้ ใช้ดีนะครับประหยัดแรงด้วยนะ ตามที่ผมเคยใช้มา ประหยัดก็ถือว่า แรงก็ไม่ใช่ว่าแรงเหลือครับกำลังพอดีครับ กำลังพอดีเดี๋ยวพาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะสดๆหน่อยนะครับ ดูได้ครับ ไอ้ที่เสื้อมันดำๆนี่ควันควันไอเสียมันไปโดนนะครับนี่ ดูเดิมๆทุกอย่างครับเครื่อง ผมจะเน้นเครื่องที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับใส่รถเกี่ยว เพราะว่ามัน เสียหน้างานมันลำบากครับนี่ อย่างนี้ก็เครื่องจะสมบูรณ์มากครับ รื้อหมดแล้วครับรื้อตอนนี้รื้อทุกคันครับคันนี้ก็ เปลี่ยนปั๊มใหม่ครับคันนี้ เปลี่ยนปั๊มใหม่เจ้าของบอก วิ่งช้า ลูกน้องไม่อยากขับเอา จัดไป ครับอันนี้แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบ้างนี่แท่นเครื่อง อันนี้ขึ้นแท่นเครื่องครับ รอขึ้นแท่นเครื่องครับซื้อเหล็กมาแล้วครับ ซื้อเหล็กมาแล้ว นะครับนะ รอขึ้นแท่นครับ เหล็กก็ใช้เหล็กเอ่อสี่คูณสองครับหนาหกมิลครับนี่เหล็กกล่องนะครับผมประมาณนี้ครับ เหล็กที่เราใช้ ก็เจียเก็บงานครับเสริม เสริมคานนี้ด้วย คานนี้ต้องแข็งแรงครับเพราะว่าเราต้องจับขาลูกลอกครับจับขาลูกลอกมันจะต้องใช้ความแข็งแรงนะครับนะจะใช้ ขาธรรมดาไม่ได้ครับไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยว หัก เดี๋ยวมันแตกมันร้าวครับก็เลยดามครับซับ ซับเลยเห็นไหมซับใหม่ก็จะ สวยงามนะครับดู รอยเชื่อมก็จะประมาณนี้ครับ แท่นโปรแท่นปั๊มก็ตั้งตำแหน่งเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวรอสวมอย่างเดียวครับ นี่รถก็ เก็บระบบไปเยอะครับตอนนี้ดูตัวรถ ก็จะเริ่มโล่งเริ่มอะไรแล้วครับนี่เก็บระบบไป เยอะแล้วครับ เห็นไหมช่วงนี้ก็จะโล่งหน่อยครับ เจียแต่งทำสีนะครับนะ ตามความเราชอบว่าเราชอบ ระบบโล่งแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นครับ นี่ไม่มีใครบังคับเราได้ครับ มนงมะน้ำก็ถอดครับเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้เปลี่ยนมะน้ำใหม่นะครับนะ เปลี่ยนมะน้ำใหม่ แล้วก็เจ็ดจัดระบบใหม่เปลี่ยนสะพานใหม่ ทั้งคันครับใบแท็กนี่ปลาเราว่าจะเปลี่ยนให้ใหม่ครับนี่ใบแท็กเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ก็มารอลุ้นกันครับว่ามันจะ มีตังไหมเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ คออะไรก็จะรื้อลงมาทำครับทำโซ่กันไดใหม่ทำอะไรใหม่ก็นี่ ชุดหน้าก็จะที่นั่งตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเลสนะครับเป็นเลสเหมือนคันนี้ครับนี่ ทำเป็นเลสมาเลยนะครับนะ ก็ตกแต่งเยอะครับเพราะว่าคันนี้ รู้สึกว่ารถมันจะค่อนข้างแข็งแรงดีครับก็เลยจะทำให้ใช้ครับคันนี้ ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับนะ เนื่องจากว่านี่คานเคินนี่การดูรถเกี่ยวดูไม่ยากครับนี่ คานเคินพวกนี้ต้องใหญ่ครับคานล่างพวกนี้ต้องเป็นหน้าสี่หน้าสี่นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าสามแบบนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเก่าครับนี่ รุ่นเก่าจะเป็นหน้าสามประมาณนี้ครับก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับนะ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงแต่นี่จะเป็นหน้าสี่รอบรอบคันเลย เดี๋ยวให้ดูครับนี่หน้าสี่เห็นไหม คานเหล็กเหล็กกล่องหน้าสี่คูณสี่ครับหนาหกมิลครับนี่ แล้วก็ ด้านบนจะเป็นไอไอ H-beam ครับ H-beam หน้าสี่นะครับนะ สวยงามครับ นี่ ฟิล์มด้านล่างหนาครับหนาตึ๊บ ล้อนำยี่สิบสเตอร์ยี่สิบเก้าครับคันนี้ตัวเดินสองร้อย นะครับนะก็ถือว่าสเปคได้ครับสเปคได้ ล้อนำยี่สิบสเตอร์ยี่สิบเก้า นะครับนะ ตัวเดินสองร้อยล้อเลอร์สิบเอ็ดลูกครับผม สิบเอ็ดลูกนะครับโซ่สี่สิบ เจ็ดหรือสี่สิบแปดข้อนี่แหละลืม นะครับนะดูฝั่งนี้ก็ นี่จัดแต่งไปแล้วครับจัดระบบ เก็บท่อเก็บอะไรออกมาแล้ว เหลือแค่เอาท่อใหม่มาใส่ครับ ถ้ามีเวลาผมจะเปลี่ยนฝาตู้พวกนี้ใหม่หมดเลยครับนี่เปลี่ยนใหม่ทำให้มัน เป็นรุ่นใหม่ไปเลยครับแต่ว่าดูไปแล้วน่าจะไม่ทันครับปีนี้เพราะว่าหลายคันครับ ก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วก็จะใส่ท่อใส่อะไรเข้าไปนะครับนะ ครับแต่ละแต่แต่ว่ารถมันก็ทรงพอได้นะครับเนาะความแข็งแรงพอได้ครับ เดี๋ยวพาดู ตอนนี้ก็คันนี้ก็ รถปลาเหลาครับคันแรงครับ ตัวเล็กแต่จี๊ดครับคันนี้บอกเลย เล็กแต่จี๊ดครับ นี่ก็ เก็บ เก็บงานเหมือนกันครับคันนี้เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมากครับเพราะว่าคันนี้ทำปีที่แล้วหมดเยอะครับแล้วก็ ปีนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแก้ไขนะครับ ตามที่ดูคือโอเคอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ มันยังโอเคอยู่ แจ๋ว หุ่นสวยดีด้วยครับคันนี้ เครื่องนิสสันเหมือนกันครับ เอฟ อี หก ผมชอบมากครับเครื่องนิสสันนี่ แรงดีนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นคันเก่าผมนะครับ อันนี้เครื่อง เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับที่ใช้บอกว่าสี่ปีเหมือนสี่เดือนครับนี่ ยกลงน่าจะไปใส่คันนู้นครับคันนู้นคันใหญ่คันนี้ก็จะใส่ หกกันเฮดครับสองร้อยสิบนะครับนะเพราะว่าเป็น เอ่อ ปั๊มไดกินยี่สิบสาม เก่าญี่ปุ่นครับนี่ ซื้อมาปั๊มเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับนะ ก็หลายปีเลยครับพร้อมเครื่องครับสี่ปีครับปั๊มเก่าญี่ปุ่นแล้วก็ มอเตอร์คายาบ้าครับคายาบ้าใหญ่นี่คายาบ้าใหญ่ตัวเดินสิบครับ ตัวเดินสิบนะครับนี่สิบแปลงครับ ก็สวยงามครับคันนี้ แต่ว่าสเปคมันจะใหญ่หน่อยแต่ก่อนนี้ ผมวิ่งกินในรถใหญ่ๆมาแล้วครับคันนี้นะเครื่องก็ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ปั๊มยี่สิบสาม ตัวเดินสิบมอเตอร์ ไอมอเตอร์คายาบ้าครับสเตอร์หลังยี่สิบเจ็ดนะครับล้อนำสิบแปด ก็ โซ่แมงป่องครับคันนี้โซ่ใบใหม่ นะครับนะดูตัวรถก็จะ พอได้ครับนี่ พอสลุงสลูเปลี่ยนใหม่หมดครับ คอคือปากก็ขึ้นใหม่ครับคันนี้ ดูได้ ขึ้นใหม่สี่ปีแล้วแต่ก็ยังสวยงามอยู่ครับนะ รถก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้ เอาดูเป็นคันไหมครับงานก็จะคืบหน้าประมาณนี้ครับเหลือรถสับเปลือครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ล้างไม่ได้แกะเลยครับคันนี้ก็โดนขโมยเครื่องไปแล้วครับคันนี้ คันนี้บอกตรงเลยครับผมซื้อมาไม่แพงครับซื้อมาไม่แพงนะครับนะแสนนิดๆครับ ได้เครื่อง หก เอช สองร้อยสิบ มานะครับ เอ่อมอเตอร์ ไดกินยี่สิบสามตัวเดินสิบนะครับแต่ แต่ว่าอาศัยว่าได้เครื่องใหม่มาครับเครื่องเขายกใส่ เดือนเดียวครับแล้วรถจอด สามสี่ ปีครับเพราะว่าเจ้าของเขาทำงานอบตครับก็เลยไม่ได้ใช้เลย ก็เลยผมไปเจอก็เลยซื้อมาเลยครับแล้วก็ได้ปั๊มไดกินยี่สิบสามคู่หนึ่งครับปั๊มไดกินยี่สิบสาม สดๆเลยครับเพราะว่า เอ่อตามที่สอบถามเขาเช็คมาแล้วครับแล้วผมก็เลยขับดูก็โอเคครับแรงดีนะครับนะ แรงดีแล้วก็นี่ที่เด็ดครับหม้อน้ำใหม่ด้วย หม้อน้ำใหม่แล้วก็ลูกดาว ลูกดาวก็ใหม่ครับ ลูกดาวก็ใหม่แน่นตึ๊บเลยนี่ แล้วก็เกลียวก็เกลียวใหม่ครับ ได้อะไรครับมีแต่มีอะไรหลายอย่างครับ ได้อะไรเนาะราคานี้ก็แค่เครื่องเราก็คุ้มแล้วครับ ก็จัดมาครับนี่ ตอนนี้จอดอยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับน่าจะมีคันที่เจ็ดนะครับ น่าจะมีคันที่เจ็ดเข้ามารอติดตามกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับอู่ปลาเราเรา ก็ไม่ใช่ช่างครับแต่ทำเองครับไม่ใช่ช่างแล้วก็ไม่ได้ทำแข่งครับแต่แต่งไว้ทำกินนะครับผมนะ นี่คือป่าเราได้บอกไว้ครับไม่ได้ทำแข่งใครครับแต่งไว้ทำกินนะครับนะเพราะรถเราเก่าก็ไม่ได้ไปแข่งกับใครหรอกพี่น้องเอ้ย วิ่งอย่างกะ อะไรนี่ไปเรื่อยๆครับ รถมันเก่าเนาะทำไงได้ อ่ะ นี่มาชม แท่นเครื่อง แท่นเครื่องนี้เดิมจะเป็นของ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับแต่ปาเราบอกว่ามันมีชุดยอยชุดอะไรมันได้ที่แล้วก็จะแปลง แปลงแท่นใหม่ให้มันได้ตรงเดิมแล้วก็จะเอาเพลาแบบมาใส่ ให้มันได้ตำแหน่งเดิมนะครับเครื่องก็ขยับไปตามองศาครับขยับไปตาม ความยืดของกากบาทนะครับนะ ก็ ไม่ว่ากันครับ ป้าเราบอกว่าแก้ว ไม่ธรรมดาจริงๆครับงานนี้เอา พอหอมปากหอมคอเนาะ เอฟ ซี เนาะ เหลือแต่แมคโครรถดำครับตอนนี้โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ